ตอนที่ 1414 ไม่รู้เลยว่ามันผ่านไปเนิ่นนานขนาดไหน ตั้งแต่ที่เกิดมาจนถึงตอนนี้ข้าก็ตัดผ่านไปยังเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงแล้ว แม้ว่าจะรู้ว่าโลกภายนอกมันกว้างใหญ่อย่างมาก และแม้ว่าจะรู้ตัวเองว่าแข็งแกร่ง แต่ก็ยังไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ นี่มันจึงเป็นความทรมานที่ร้ายแรงเป็นอย่างมาก ตอนนี้หลินเทียนได้รับมรดกนั้นไปแล้ว จึงทำให้มันเชื่อว่าหลินเทียนจะต้องสามารถช่วยมันให้หนีออกไปจากคุกนรกแห่งนี้ได้ พร้อมกับทำให้ดวงตาของมันจุดประกายความหวังขึ้น ได้โปรดเถอะเจ้ามนุษย์ มันได้ส่งเสียงออกมา ขณะที่พลังอสูรที่แผ่ออกมาได้สงบลง และส่งผลให้มิติโดยรอบกลับไปเป็นปกติอีกครั้ง หลินเทียนเองก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่รุนแรงของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี เสมือนว่าเขาเป็นเพียงฟางเส้นสุดท้ายที่มันสามารถคว้าเอาไว้ได้ เขาได้เงียบไปก่อนจะพูดออกมาว่า ให้ข้าสำรวจดูก่อนละกัน เขายืนอยู่กับที่ พร้อมทั้งหมุนวนเคล็ดวิชา เป็นจากอัศนีสถานฟ้า พร้อมทั้งกวาดจิตสัมผัสออกไปรอบๆ ก่อนที่เขาจะโอบล้อมร่างของอีกฝ่ายเอาไว้ ไม่นานเวลาก็ได้ผ่านไปครู่หนึ่ง พร้อมๆกับสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเขา เพราะเขาเองก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอแบบเดียวกัน ที่ปกคลุมไปทั่วสถานที่แห่งนี้ แถมยังมีพลังในการสะกดเอาไว้ ไม่ให้สิ่งมีชีวิตใดๆหนีออกไปจากที่แห่งนี้ได้ และเขาก็สัมผัสได้ว่าด้วยทักษะที่เขาถือครองอยู่ มันสามารถช่วยอีกฝ่ายให้ออกไปได้จริงๆ เป็นยังไงบ้าง เหลาเหลาได้ถามออกมา เป็นอย่างที่มันพูดจริงๆ พลังสายฟ้าได้สะกดทุกสิ่งมีชีวิตให้อยู่ภายในดินแดนแห่งนี้ และไม่ให้มันสามารถหลบหนีออกไปได้ และทักษะที่ข้าถือครองอยู่ สามารถช่วยเหลือพวกมันได้จริงๆ หลินเทียนได้กล่าวตอบออกไป เหลาเหลาที่ได้ยินเช่นนี้ก็ได้แต่ผงะไป นี่มันจะดีงั้นหรือ อสรพิษที่เห็นเช่นนั้นเองก็ได้แต่สั่นสะท้านไป พอตอนที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแบบเดียวกันจากตัวของหลินเทียน ก็ทำให้มันเชื่อว่าหลินเทียนจะต้องสามารถช่วยเหลือมันได้แน่ๆแต่ว่าหลังจากที่ได้ยินคำยืนยันของหลินเทียนแล้ว มันก็ยิ่งตื่นเต้นขึ้นไปอีก พลางส่งเสียงอ้อนวอนออกมาว่า ได้โปรดเถิดเจ้ามนุษย์ ช่วยข้าด้วย ตัวของมันเกิดขึ้นและเติบโตในที่แห่งนี้ จนตัดผ่านมาถึงเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงในตอนนี้ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสที่จะได้ออกไปจากที่แห่งนี้แล้ว มันจึงต้องพยายามคว้าเอาไว้ หลินเทียนได้เงียบไป ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า ไม่มีปัญหา ข้าจะช่วยเจ้า แต่ว่าเจ้าเองก็ต้องช่วยข้า เรื่องสองเรื่องเป็นการแลกเปลี่ยน และเขาก็ได้พูดต่อเนื่องว่า เรื่องสองเรื่องมันไม่ได้ยากอะไรสำหรับเจ้า ก็เพียงแค่ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งกับข้า และอีกเรื่องก็คือ ช่วยข้าหาตำแหน่งของดาวดวงหนึ่งในห้วงจักรวาลนี้ เป็นเพราะว่าในหุบเขากลืนนิรันดร์นั้น มันมีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่อยู่ที่นั่น และต่อให้เป็นเขตแดนอนันตกาลก็ยังถือว่าอันตรายที่จะลุกล้ำเข้าไปยังที่แห่งนั้น ดังนั้นด้วยระดับพลังของเขา จึงจำเป็นต้องอยู่ในเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนปลายเสียก่อน ถึงจะสามารถเข้าไปได้ทว่าการมีเพื่อนร่วมทางอยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงแบบนี้ เขาเชื่อมั่นว่าด้วยความสามารถของมันจะต้องพาเขาเข้าไปเก็บกู้เศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่ได้อย่างแน่นอน ส่วนเรื่องค้นหาที่อยู่ของดาวเคราะห์นั้น แน่นอนว่ามันคือที่อยู่ของดวงดาวสวรรค์10 ชั้น เพราะเขาอยากจะกลับไปยังที่แห่งนั้นมากๆ เนื่องจากมันเป็นที่อยู่ของคนสำคัญของเขาทั้งหมด แค่นี้งั้นหรือ ด้วยระดับพลังของมันแล้วคำขอของหลินเทียนไม่ถือว่ายากเย็นอะไรเลยจริงๆ ใช่แล้วสองเรื่องเท่านั้น หลินเทียนได้ตอบกลับไป จริงๆแล้ว ตอนแรกเขาก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายเข้าไปภายในหุบเขากลืนนิรันดร์เป็นเพื่อนเขา เพราะสิ่งที่อยู่ภายในมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับเขาอย่างมาก เขากลัวว่าอีกฝ่ายจะเกิดความคิดไม่ซื่อและลงมือกับเขาเพื่อช่วงชิงมัน อย่างไรก็ตาม ความคิดนี้ก็ได้ถูกลบออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะอีกฝ่ายก็รู้ดีว่าเขาควบคุมทักษะที่สามารถช่วยให้มันออกไปจากที่แห่งนี้ได้ และมันจะต้องซื่อสัตย์กับเขา เนื่องจากด้วยระดับพลังของมันในตอนนี้แล้ว สามารถทำการบังคับเขาได้ตั้งแต่แรก แต่ว่าอีกฝ่ายกลับไม่ทำ แต่ยอมลดตัวลงมาขอร้องเขาแบบนี้ นี่ก็แสดงให้เห็นชัดแล้วว่า มันไม่ได้เป็นอสูรที่มีนิสัยชั่วร้ายอะไร ได้ไม่มีปัญหา ข้าขอสาบานด้วยเกียรติของข้า ตราบเท่าที่ข้าออกไปจากที่แห่งนี้ได้ ข้าจะช่วยทำตามความประสงค์ของเจ้า อีกฝ่ายได้ส่งเสียงออกมา เป็นเพราะหากว่าเทียบกับเรื่องคำขอของหลินเทียนแล้ว มันเป็นเรื่องที่ถือว่าง่ายมากๆ เอาตามนั้นแล้วกัน หลินเทียนได้พูดออกมา เพราะเอาจริงๆแล้ว การช่วยอีกฝ่ายก็ไม่ใช่เรื่องที่ลำบากอะไรสำหรับเขา อีกฝ่ายได้แต่แสดงท่าทีที่ตื่นเต้นออกมาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่มันจะสงบสติลง พร้อมทั้งแปรเปลี่ยนกลายเป็นร่างของชายวัยกลางคน ข้าพบว่าใต้พื้นดินแห่งนี้มีหยกนิรันดร์สุดขั้วที่มีประโยชน์ต่อการตัดผ่านไปยังเขตแดนนิรันดร์แท้จริงของข้าอยู่ ข้าอยากจะเก็บมันก่อน แล้วค่อยไปจากที่นี่ได้ไหม ระดับพลังของมันนั้นแข็งแกร่งถึงขั้นสามารถปกครองดาวดวงนี้ได้อย่างแท้จริง ทว่าท่าทางที่มันปฏิบัติต่อหลินเทียนกลับเต็มไปด้วยความนอบน้อมเป็นอย่างมาก หยกนิรันดร์สุดขั้วกันหรือ สีหน้าของหลินเทียนได้เปลี่ยนไปในทันที เพราะว่าเขาเองก็รู้จักมันเป็นอย่างดี ว่ามันเป็นหยกที่สร้างขึ้นมาจากการรวมตัวกันของพลังสัจธรรม ซึ่งถือเป็นสมบัติชั้นเลิศสำหรับผู้ที่กำลังจะตัดผ่านไปยังเขตแดนนิรันดร์แท้จริง นี่จึงทำให้เขาเข้าใจได้ในทันที ว่าทำไมอีกฝ่ายที่ควรจะอยู่ภายในถ้ำกลับทองมาถึงที่นี่ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันสัมผัสได้ถึงสมบัตินี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้นึกถึงบางสิ่ง พร้อมกับพูดออกมาว่าอ๋อใช่ ต้องขอโทษสำหรับเรื่องที่ข้าล่อลวงศัตรูให้ไปหาเจ้าเมื่อครั้งก่อนหน้านี้ด้วย เจ้าน่าจะได้รับผลกระทบไม่น้อย เป็นเพราะการกระทำของเขาเป็นการรบกวนการบ่มเพาะของอีกฝ่าย ซึ่งมันถือได้ว่าเขาเป็นฝ่ายผิดอย่างแท้จริง อีกฝ่ายได้แต่โบกมือของมันพร้อมกับพูดว่า ช่างมันเถอะ แม้ว่ามันจะมีผลกระทบไม่น้อย แต่มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนัก ข้าเองก็เก็บตัวบ่มเพาะเพื่อตัดผ่านมานานมากแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที ดังนั้นต่อให้มันไม่เกิดเรื่องเมื่อ2 เดือนก่อนขึ้น ข้าก็ไม่มีทางตัดผ่านไปได้เหมือนเดิม ยิ่งไปกว่านั้น ข้าเองก็ได้เปิดฉากโจมตีเข้าใส่เจ้า และคุณหนูนี่ ดังนั้นจึงถือว่าหายกัน มันกลัวมากว่าการโจมตีเมื่อคู่จะทำให้หลินเทียนโกรธ ซึ่งหากว่าเมื่อคู่นี้หลินเทียนได้ตกตายลง มันก็คงจะต้องเสียใจไปทั้งชีวิต เนื่องจากมันรู้ว่าหลินเทียนเป็นเพียงความหวังเดียวที่จะสามารถทำให้มันออกไปจากที่แห่งนี้ได้ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขาด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า งั้นผู้อาวุโสไปจัดการเรื่องของท่านก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยออกไปจากที่นี่ รุ่นเยาว์เองก็มาที่นี่เพื่อค้นหาสมบัติบางอย่างเช่นเดียวกัน แค่มองก็พอเดาได้ว่าอีกฝ่ายมีอายุอยู่เป็นแสนๆปีแล้ว ดังนั้นการที่เรียกอีกฝ่ายว่าผู้อาวุโสมันจึงไม่ได้ผิดอะไร แถมเขาเองก็ยังใช้ตาประทับมังกรตรวจสอบดูแล้วว่าภายในสถานที่แห่งนี้มันมีสมบัติล้ำค่าที่สามารถทำให้เขาตัดผ่านไปยังเขตแดนนิรันดร์อมตะได้อย่างแน่นอน สมบัติล้ำค่างั้นหรือ อีกฝ่ายได้แต่ถามออกมาด้วยสีหน้าที่ครุ่นคิดก่อนจะพูดต่อว่า หรือว่าจะเป็นกลิ่นอายของโอสถที่หลั่งทะลักออกมาก่อนหน้านี้กัน หลินเทียนถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป พร้อมกับตอบกลับไปว่าผู้อาวุโสก็รู้ด้วยงั้นหรือ เหลาเหลาเองถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปไม่ต่างกัน เพราะเกรงว่าสิ่งที่พวกเขาค้นหาจะเป็นสิ่งเดียวกันกับของอีกฝ่าย อีกฝ่ายได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้มว่า ระหว่างที่ข้าพบหยกนิรันดร์สุดขั้วเอง ก็พบว่าข้างๆของมันมีสมุนไพรหลากสีเติบโตอยู่ข้างๆ แถมยังส่งกลิ่นไอโอสถที่เข้มข้นออกมา แต่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับข้าเลย และข้าก็ไม่ได้สนใจ และดูเหมือนว่ามันจะเป็นสมบัติที่สหายตัวน้อยกำลังค้นหาอยู่สินะ นี่จึงทำให้พลังอสูรของมันพวยพุ่งออกมาและห่อหุ้มร่างของหลินเทียนพร้อมกับเหลาๆเอาไว้ ก่อนที่ร่างของพวกเขาจะปรากฏขึ้นภายในหุบเขาอันมืดมิด เมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบว่ามันเต็มไปด้วยโครงกระดูกมากมาย พร้อมกับอากาศที่เย็นเยือก แถมพื้นดินยังเป็นสีดำสนิท ตรงนั้นแหละ อีกฝ่ายได้ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งชี้ออกไปยังมุมมุมหนึ่ง หลินเทียนได้หันมองตามออกไป พร้อมทั้งพบกับสมุนไพรต้นเล็กๆ ที่ส่องประกายแสงห้าสีออกมา พร้อมทั้งให้ความรู้สึกเหมือนกับนกฟินิกซ์ที่กำลังจะโบยบิน ฟินิกซ์หลากสี ดวงตาของหลินเทียนได้เปล่งประกายออกมา เพราะเขาเองก็เคยอ่านบันทึกโบราณที่เกี่ยวกับมันมาก่อน ว่ามันสามารถช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เขตแดนกึ่งนิรันดร์อมตะ สามารถตัดผ่านไปได้ทันที งดงามจริงๆ เหลาเหลาได้ส่งเสียงออกมา ประสบการณ์ของนางนั้นไม่ได้มีมากมายเท่ากับหลินเทียน จึงไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่รู้ว่ามันงดงามมากๆ อสรพิษม่วงได้หันมองออกไปทางหลินเทียนพร้อมกับพูดว่า สหายตัวน้อย เอามันไปเถอะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับข้าอยู่แล้ว ส่วนข้าจะเก็บเกี่ยวหยกนิรันดร์สุดขั้วก่อนแล้วกัน มันต้องใช้เวลาเล็กน้อยประมาณ 2-3 วัน หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมทั้งไม่ลังเลเลยที่จะก้าวเดินออกไป และเจ้าสิ่งนี้มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่ออสรพิษม่วงจริงๆ เขาได้ก้าวเดินออกไปตรงหน้าสมุนไพรก่อนจะใช้ทักษะพิเศษเก็บเกี่ยวมันขึ้นมา แล้วค่อยๆเก็บมันกลับไปในแหวนมิติอย่างระมัดระวัง ขอบคุณผู้อาวุโส หลินเทียนได้หันมาออกไป พร้อมกับพูดออกมา อีกฝ่ายได้แต่โบกมือของเขา พร้อมกับพูดออกมาว่า ไม่ต้องขอบคุณหรอกสหายตัวน้อย เจ้าสุภาพจริงๆเลยนะ หลังจากที่พูดจบแล้ว มันก็ได้พูดต่อว่า สหายตัวน้อย ถอยออกไปก่อนละกัน ข้าจะ มันเป็นตอนนี้เองที่สถานที่แห่งนี้ได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ขณะที่ประกายแสงสีเงินได้พวยพุ่งออกมาจากทางด้านใต้ พร้อมกับพุ่งออกไปด้วยความเร็วที่สูงจนน่าเหลือเชื่อ แย่แล้วสิ มันเปิดภูมิปัญญาแล้ว และคิดจะหนีออกไปจากที่นี่ สีหน้าของอสรพิษม่วงได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง